สำหรับงบประมาณฉบับประชาชนค่ะก็ถือว่าเป็นการนำเสนองบประมาณรายจ่ายประจำปีในรูปแบบที่เข้าใจง่ายเพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็เข้าใจข้อมูลการจัดทำงบประมาณรายจ่ายได้ง่ายขึ้นช่วยเพิ่มกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมนะคะและก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในกระบวนการงบประมาณนำไปสู่การเป็นรัฐบาลที่โปร่งใสแล้วก็มีความน่าเชื่อถือทางนี้ค่ะพี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถเข้าไปเลยรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เว็บไซต์ www.bb.go.th ค่ะเหมือนยังได้ขึ้นอยู่บนหน้าจออยู่เลยนะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบกรอบหน้าว่างบประมาณในฉบับประชาชนปี
อืม ค่ะ อืม
2567 เนี่ยมีอะไรมั่ง
อืม ค่ะ
ใช้งบไปเท่าไรกับด้านไหนเหมือนอย่างที่เขาบอกว่าบางทีเนี่ยมันจะมีทางเพจเนี่ย6ด้านของด้านถ้าหากว่าตามยุทธศาสตร์ชาตินะคะ6 ด้านเดี๋ยวเขาจะออกมาเพื่อจะไปแก้ปัญหางบประมาณในประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
3,480 ล้านบาท
อา
ก็จะมีการแยกแยะออกมาเนี่ยก็จะขึ้นเยอะเลยนะคะว่าวัยแรงงานเนี่ยเขาจะทำอะไรแก้พันปรือมั่งแล้วก็ถ้าวัยผู้สูงอายุเนี่ยจะแก้พันปรือมั่ง
ค่ะ อืม ค่ะ
เราสามารถไปติดตามแล้วก็ศึกษากันได้
โดยพอเข้าไปในเว็บไซต์นี้แล้วเนี่ยก็จะเห็นหน้าตาอย่างที่เราขึ้นอยู่หน้าจอ
อืม
คือมีการอธิบายแบบเข้าใจง่ายประชาชนอ่านแล้วเนี่ยเป็นภาษาที่เข้าใจง่ายแล้วก็
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
คือเข้าใจในเรื่องของการบริหารจัดการงบประมาณมากขึ้นนะคะ
ว่าในปี 2567 เนี่ยก็จะมีการพัฒนาด้านในมังก็ต้องไปติดตามกันนะคะแล้วก็นี่คือทั้งหมดทั้งเพจของพี่รับขับค่ะวันนี้ค่ะเวลาของเราหมดเสียแล้วนะคะน้องเศร้าหนุ่ยน้องด้าพร้อมด้วยทีมงานต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ